ซื้อตังค์มาให้ครูคนละยี่สิบ ครูไม่เอาตังค์ลูกครูไม่เอาตังค์นะครับนะ เออไอ้ตั้งใจเรียนเอาไปซื้อขนมเต้นนะเอาไปเรียนก่อนยืนล้อมครูยืนล้อมครูไว้ไปยืนนี้โอเคมาครับทีละก่อนไม่กี่ร้องนะไม่กี่ร้องนะอืมเอายืด อ่ามดดำ มาโรงเรียนทุกวันนะอย่าดื้อนะอ่าไม่ดื้อไม่ซนมาที่มือ ตั้งใจเรียนนะแล้วก็อย่าขี้ร้องนะ
ผลการย้ายหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วก็ ครอบครัวที่อยู่ไกลค่ะเพราะโรงเรียนกับบ้านตัวเองอยู่ห่างกันประมาณสองร้อยกิโลเมตรไปกลับอะค่ะจะใช้ใช้ ระยะเวลาในการเดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านสองชั่วโมงครึ่ง ก็คือวันที่ยี่สิบสามจะเป็นวันปฏิบัติงานวันสุดท้ายก็วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองตัดสินใจแจ้งนักเรียนไปค่ะว่า เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณครูจะมาปฏิบัติหน้าที่เป็นวันสุดท้ายแล้วนะเด็กก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะตัวเล็กๆก็เลยอธิบายเติมไปว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาสอนเป็นวันสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าตื่นมาอีกวันหนูจะไม่เจอครูที่โรงเรียนนี้แล้วนะอะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็แจ้งนักเรียนไปว่าใครอยากมีอะไรจะบอกครูเขียนจดหมายมาได้เลยแล้วเดี๋ยวเอามาให้กันเดี๋ยวจะมี คุณครูก็จะให้อำลากันในวันที่ยี่สิบสามช่วงช่วงเย็นนะคะก็เลยก็เลยแจ้งนักเรียนไปแต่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 หลังแจ้งไปเสร็จก็คืออธิบายนักเรียนเข้าใจอีกเพราะว่าเกรงว่าถ้าไม่ได้บอกเหตุผลการย้ายใช่ไหมคะก็กลัวว่านักเรียนจะว่าเอ๊ะคุณครูย้ายทำไมอยู่มาตั้งนานทะเลาะกับใครหรือเปล่ามีปัญหากับอะไรหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจบอกเด็กไปว่าเหตุผลการย้ายทั้งหมดเลยไม่ได้ไม่ได้มีเหตุผลจากการทำงานในโรงเรียนหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้ปกครองหรือชุมชนเลยเพราะว่าเราค่อนข้างเรา happy มากๆแบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคือเรารักที่นั่นมากๆเพราะอยู่มาเกือบจะเก้าปีแล้วก็เลยบอกเด็กไปว่าจริงๆที่ครูย้ายจริงๆเนี่ยคือครูหมดตังค์แล้วลูกก็ครูเอาตังค์เอาเงินเดือนไปใส่น้ำมันรถด้วยอะไรด้วยแล้วก็อยู่ไกลกับพ่อแม่ด้วยครูเนี่ยก็เลย หันไปถามปหนึ่งว่า พรุ่งพรุ่งนี้ครู ทำงานวันสุดท้ายแล้วนะลูกนะแล้วก็เด็กก็พยักหน้าแบบแบบคือยังไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรก็เลยบอกไปว่าครูไม่มีตังค์ใส่น้ำมันรถแล้วเนี่ยแล้วครูก็จะขอย้ายกลับบ้านนะลูกนะครูไม่ได้มาสอนแล้วประมาณนี้ค่ะแล้วก็พอ อันนี้ก็ไม่ได้รู้ไม่ไม่ไม่ได้แอบดูปหนึ่งเลยเพราะว่าช่วงนั้นก็พอทำงานแบบสายทุกอย่างมันก็ยุ่งยุ่งไปหมดเราก็เองก็ อึมครึมนะบรรยากาศมันอึมครึมคือแบบครูก็เศร้าๆไปด้วยเขานัดกันตอนเย็นนั้นว่าพรุ่งนี้เตรียมตังมาเอาตังมาให้ค่าน้ำมันรถครูคนละยี่สิบแล้วก็บางคนน่ะเหมือนกับเพื่อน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 บอกไปแล้วเนาะนัดแนะกันไปแล้วแต่เพื่อนจำไม่ได้แล้วก็มาโรงเรียนแล้วแล้วตอนเที่ยงก็มาคุยกันใหม่กลายเป็นว่า บางคนเขาเขาซื้อไอติมกินไปหมดแล้วเหลือห้าบาทเหลือสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเป็นเป็นเป็นที่มาของแบงค์ยี่สิบกับเหรียญห้าเหรียญสิบที่เขาเอามาคือพอทำกิจกรรมรวมกันนะคะเขาก็จะเราก็อยากเจอกับเด็กทุกคนเลยค่ะอยากอำลาเด็กทุกคนก็เรียกมากอดทีละคนแต่ของขวัญที่เขาให้กลายเป็นว่าเป็นเงิน เป็นแบงค์ยี่สิบและบางคนก็คือห้าบาทและก็ยังสงสัยเลยว่าใครเป็นคนต้นคิดเนี่ยที่คิดจะเอาตังค์มาให้ครูประมาณนั้นค่ะมันพีคในความคิดเขาอะค่ะไม่ได้ ไม่ได้ดีดีใจที่เขาเอาเงินมาให้แต่คือพีคในความคิดการแก้ปัญหาของเด็กเหมือนเขาอาจจะสื่อเหมือนเขาอยากจะให้ครูคนอยู่ต่ออะไรประมาณนั้นประมาณนั้นแหละค่ะแล้วก็ เออก็งงว่าคิดได้ยังไงเนี่ย <laughs> ครูไม่มีตังค์แต่ค่าน้ำมันรถแต่คือคือเขาเข้าใจว่าไม่มีตังค์เนี่ยก็ก็ต้องหาตังค์มาให้ประมาณนี้แต่ในความคิดเราใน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 การที่ครูจะสื่อสารก็คือครูก็บอกไปแล้วว่าคือครูต้องย้ายเพราะครูไม่มีตังค์ใส่น้ำมันรถแต่เด็กมันอาจจะแนวแนวยื้อนิดหน่อยประมาณนั้นค่ะแต่ว่าถ้าน้องปสองถึงปหกเขาก็เข้าใจดีเขาก็เตรียมการ์ดเตรียมจดหมายมาให้เรียบร้อยเตรียมดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้องปหนึ่งนี่ไม่มีการ์ดเลยนะคะมาเป็นเงินล้วนๆมาเป็นเงินล้วนๆคือไอตอนเห็นน่ะ
ค่ะ
ไอตอนที่เห็นในคลิปอะค่ะคือ ไอเราก็ร้องไห้อยู่แล้วตอนพูดอำลาเด็กใช่ไหมคะแล้วพอเป็นปหนึ่งเป็นปแรกที่เข้ามาหาแล้วเจอแบงค์ยี่สิบอะค่ะก็คือถ้าทุกคนคนเป็นครูทุกคนอะ เห็นเด็กเอาแบงค์ยี่สิบมาให้อ่ะก็ต้องแบบคือหนึ่งร้องไห้โฮแล้วก็สองก็คือหัวเราะไปด้วยในในในความพีคว่าไม่เชื่อว่าเขาจะจะคิดคิดอะไรแบบตรงๆแบบง่ายๆขนาดนั้นแล้วก็แบบคือก็ทึ่งในความคิดเขาอะค่ะทั้งๆที่เราก็ไกด์ไปแล้วว่าให้หนูเขียนจดหมายมานะทำการ์ดมานะหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้มีอะไรในใจจะบอกครูอย่างเงี้ยแต่เขาเลือกที่จะ นำมาให้ครูเป็นแบงค์ยี่สิบก็คือ โหตั้งแต่ปหนึ่งเลยค่ะตั้งแต่นั้นก็คือเป็นเด็กในประจำชั้นด้วยก็เลยแบบ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเด็กเนาะหกขวบเจ็ดขวบเองที่อยู่ปหนึ่งก็เลยเอ่อ ซึ้งซึ้งซึ้งหนักแหละตอนนั้นก็ซึ้งหนักเบลอๆไปด้วยร้องไห้ก็ฝากไปเจ้าตัวจี๊ดปหนึ่งของคุณครูนะคะ อาจจะบอกของตัวจี๊ดเลยนะตัวจี๊ดปหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายเกือบจะทั้งห้องนะคะก็มีผู้หญิงแค่สองคนก็ถ้านักเรียนได้เห็นคลิปนี้นะก็จะบอกว่าครูพรยังคิดถึงพวกเราเสมอนะแล้วก็พยายามแบบอย่าซนไม่เยอะแล้วนะคะอย่างงอแง มาโรงเรียนทุกวันนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นคนดีของสังคมนะคะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ไม่ให้สังคมเดือดร้อนนะคะ